มาดูกันครับว่าปลาอะไร โดใหญ่ครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับนานาทุกท่าน วันนี้เรา จะลองมาปักปลากดกันนะครับใช้เหยื่อปลาดุกครับ นี่เบ็ด5 คันครับ เดี๋ยวเราปักเสร็จ5 คันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้หรือตัวหรือเปล่า ครับเราก็ปักประมาณนี้นะครับ เหยื่อก็จะลงไปประมาณ นี้ครับ ครับเราก็ถึงที่ เรามาลงเบ็ดไว้เมื่อคืนเลยแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า มารอลุ้นกันครับ เหยื่อยังอยู่นะครับ เอาไปต่อ ครับเดี๋ยวมาลุ้น หลังต่อไปเลยครับ มาดูกันครับว่าปลาอะไร โดใหญ่ครับ โอ้ดิ้นแรงมากเลยครับ ลูกปลาดุกเกียวนะครับ ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ เต็มปากเลยนะครับ เบ็ดไม้ไผ่ครับลูกปลาดุก หมายก็เป็นคลองครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อที่บ้านนะครับ ครับหลังจากที่ กลับมาจากที่เราไปดูกันครับไซส์ประมาณนี้ครับ ใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ อยู่พอสมควรนะครับ เนี่ย หัวใหญ่กับฝ่ามืออีก